Unit Flash Sale หก ชั่วโมงหั่นราคา เรามีเวลาเพียงแค่ หก ชั่วโมงเท่านั้น กับดีลด่วนหั่นราคาพิเศษเฉพาะรายการนี้ค่ะ เลี้ยงน้องหมาน้องแมวบนคอนโดแบบไม่ต้องแอบ แถมยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้สำหรับน้องๆอีกด้วยนะคะ กับโครงการสุดฮอตโครงการนี้เลยค่ะ BROMPTON Pet Friendly Sukhumvit หนึ่งร้อยเจ็ด คอนโดใหม่ของ Pet Lover เลี้ยงสัตว์ได้ที่นี่ที่เดียวในแบริ่งค่ะ พบกับคอนโดที่เอาใจคนรักสัตว์กับยูนิตนี้เลยค่ะ บี เจ็ดศูนย์หก เป็นห้องแบบ one bedroom หน้ากว้าง ห้า เมตร เพดานสูง สองจุดหกห้า เมตร ครัวปิด คุ้ม ครบจบทุกฟังก์ชันภายในห้องเดียว พบกับรูปแบบห้องที่มีพื้นที่ใช้สอยแบ่งเป็นสัดส่วน ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัวปิด หมดปัญหาในเรื่องของควันและกลิ่นที่กระจายไปทั่วห้อง ห้องนั่งเล่นเนี่ยสามารถจัดได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่น หรือรับประทานอาหาร ห้องนอนมาพร้อมกับ walk-in closet เก็บของได้เยอะและแบ่งได้เป็นสัดเป็นส่วน ส่วนห้องน้ำเราแบ่งโซนนะคะ เป็นโซนแห้งและโซนเปียกค่ะ มาพร้อมกับส่วนกลางที่จัดเต็มทั้ง Cozy Lobby ไว้ต้อนรับแขกคนสำคัญ หรือใช้เป็นมุมนั่งเล่น Active Fitness ที่มาพร้อมกับเครื่องออกกำลังกายที่หลากหลายสระว่ายน้ำระบบเกลือพร้อม Relaxing Garden และ Pet Lover ต้องถูกใจสิ่งนี้กับ Cozy Pet Zone ที่มาพร้อมกับลู่วิ่ง และเครื่องเล่นต่างๆสำหรับสัตว์เลี้ยง สำหรับทำเลที่ตั้งอยู่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด ใกล้ บี ที เอส แบริ่งเพียง สอง นาที และ หนึ่ง สถานี Interchange เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง การเดินทางสะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ สำหรับยูนิต บี เจ็ดศูนย์หก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท แต่ถ้าจองวันนี้รับฟรีไปเลยค่ะ กับเครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น และตู้เย็นมูลค่ารวมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมูลค่ารวมทั้งหมดจะอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าพัน บาท แต่ภายในรายการ Unit Flash Sale หก ชั่วโมง หั่นราคาเหลือเพียงแค่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ย้ำนะคะ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ลดกันไปเลยถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท Add Line สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้รีบเลยนะคะ ดีลนี้มีเวลาเพียงแค่ หก ชั่วโมงถึง หก โมงเย็นเท่านั้น และมีรางวัลเพิ่มเติมสำหรับคนจองไว ถ้าจองภายใน หก โมงเย็นวันนี้รับไปเลยค่ะ กับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาท ย้ำนะคะ สองหมื่น บาท รีบจองกันเข้ามาด่วนๆเลยค่ะ กับรายการ Unit Flash Sale หก ชั่วโมง หั่นราคา และเร็วๆนี้นะคะ ทาง Origin จะมีอีเวนต์พิเศษกับภารกิจปิดดิวเดือด Final Round ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม ที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว ไปพบกับดิวเดือดๆได้ที่งานนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้กวางต้องไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ